พี่ฝนพี่ฝน
ว่าไง
นี่ไงเมือง livetopia ที่เพกย้ายมาน่ะ
เนี่ยเหรอโอ้โหกว้างใหญ่มากๆเลยนะดูสิใหญ่กว่าเมือง Brookhaven อีกอะแต่ว่าพี่ฝนคิดว่านะ Brookhaven ดีกว่า
ฮะหมายความว่ายังไงอ่ะ
<laughs> ก็หมายความตามนั้นแหละเอานะมาเหอะ
ปัดโถเอ้ย เอานี่ตรงนี้เขาเรียกว่าที่เล่นเจ็ตสกีแหละเราไปขับเจ็ตสกีเล่นกันดีกว่า
เนี่ยเหรอ เฮ้ยแต่ว่าพี่ฝนขับไม่เป็นอ่ะพี่ฝนซ้อนท้ายได้เปล่าอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวไปลองดูนะมาดินี่เพียบเลย
คันไหนคันไหน
เอาคันใกล้ๆนี่แหละ
คันใกล้ๆเนี่ยนะ
พี่ฝนจะซ้อนท้ายก็ต้องแบบมีที่นั่งอะนะ
นั่งเหรอพี่ฝนนี่ดีกว่าพี่เอกขับ
เอามาปึ๊บพร้อมยัง
<laughs> เฮ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้ว เฮ้ยอุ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 ้ยโอ้โห
<laughs> เฮ้ย <laughs> โอ้เวียงเวียงโอ้
โอ้โห โอ้โหโอ้โหพี่ฝนดูดิอย่างมันเลยอะ
เฮ้ย เอ
สุดยอ้
ย
ดโอ้โหโอ้โห
โอ้แรงมากนี่เวียงระวังหล่นระวังหล่น
อุ้ยโอ้โหเวียกโอ้โหอุ้ยมันมากเลยสุดยอดเลย พี่เอกอย่าชนนะอย่าชนนะ
นี่พยายามหลบอยู่ มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอย่างเท่เลยอะ
เอ้ยเอ
โอ้
ยเวียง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 
หมุนติ้ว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 โอ้ยโอ้ยเวียนหัวเวียนหัว
เอ้ย
พี่เอกพี่ฝนเวียนหัว เอ้ยโอ้โห
นี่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 
โอ้ยเวียนหัว อ้าวแล้วดูมาจอดตรงนี้
<laughs> เอาว่ายขึ้นมาว่ายขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยเวียนหัวสงสัยเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวมาพี่เอก
เฮ้ยตรงนั้น ตรงนั้นมันมีไอ้นี่เล่นด้วยจะไปเล่นไหมอะ
ไม่เล่นแล้วพี่ฝนเวียนหัวหิวข้าว
วู้เรื่องมากจริงๆเลยอะ
หิวข้าวหิวข้าว
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่เอกพาไปหาอะไรกินแล้วกันนะ
จริงเหรอ
เอาไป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 ขึ้นรถกันดีกว่า
ที่นี่มีอะไรอร่อยอ่ะ
ก็ ที่นี่เหรอพี่เอกก็เคย ซื้อกินอยู่หลายร้านนะแต่ว่ามันมีร้านนี่เนี่ยร้าน ร้านอะไรนะ
ร้านอะไรอ่ะนี่ก็ดูทำหน้า
นึกอยู่อ๋อนี่ร้านฟาสต์ฟู้ด
บ้าฟูดเหรอ
<laughs> ลิ้นปนกันฟาสต์ฟู้ดฟาสต์ฟู้ด
อ๋อ เอางั้นก็ไปเลยหิวข้าว
ร้านอะไรนะแมคโดนัล
แม่โลเล่าเหรอ
แมคโดนัล
รถอยู่ไหนแล้วเนี่ย
รถอยู่นี่มาทางนี้จะไปไหน
เนี่ยเหรอ
ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่
รถอยู่ไหนอ่ะจอดไว้ไหนอ๋อนั่นไงเจอแล้วไปร้านเวโดเล่าเหรอ
พูดชัดๆดิแมคโดนัล
เอามาไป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 หิวแล้ว
มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ปั๊บนี่
วันนี้เลี้ยงนะ
ฮะ เดี๋ยว
<laughs> ก็เจ้าบ้านไม่เหรอ เจ้าบ้านนะต้องเลี้ยง
เดี๋ยวกลับรถก่อน
ไปถูกปะเนี่ย <laughs> เนี่ยนะ
ถูกดินี่ทางนี้
ไปหิวข้าว
เดี๋ยวมันอยู่ในมออยู่ในมอนี่ถึงแล้วมาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวไปจอดข้างหลังก่อน
ไหน
จอดข้างหลังจอดข้างหลัง
มอนี่อีกแล้วเหรอ
มอนี่อีกแล้วแหละปั๊บ
มอเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
คราวที่แล้วมากิน KFC ก็เจอนะ
เจออะไรไม่เจอหรอกมานี่มา
เอาอีกแล้วเหรอ
ไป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 
อ่ะไปก็ไป
ไปเข้าไปในมอกัน นี่ไงพี่ฝน
เนี่ยเหรอร้านที่พี่เอกบอกว่าอร่อยนักหนา
เออเมื่อก่อนเคยอร่อยมากแถมสะอาดด้วยทำไมเดี๋ยวนี้มันดูสกปรกจังเลยอะ
ดูดิทำไมเชื้อราขึ้นเต็มพื้นไปหมดเลยอะ
นั่นน่ะสิพี่เอกก็ชักไม่ค่อยแน่ใจแล้ว
เอ้า พี่เอก ชวนน้ำมาก็ไม่บอก
อ้าวน้ำอะไร
นี่ทุกคนโทรไปบอกเราตอนเรามาร์กหน้าดูสิตอนนี้เราก็เลยต้องมาหน้าแบบนี้เลยสวยไหม
อืมแล้วทำไมขนมอยู่บนหัว
<laughs> ดูดิ <laughs> มีมีดบอลอยู่บนหัวด้วยอะเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกร้านนี้ดูท่าทางไม่ค่อยสะอาดเลยอะ
อืม มันแปลกนะจริงๆมันเป็นร้านที่ดีมากเลยอ่ะ
มันล้างหรือเปล่าเนี่ย
ล้างอยู่นะแต่ว่าพี่เอกไม่ได้มานานแล้วว่าตั้งแต่ย้ายไปบูเคเว่นอ่ะ
หรอมีซุปเปอร์เบอร์เกอร์ด้วยอะเดี๋ยวนะพี่เอก
อืม ว่า
พี่ฝนเห็นรอยเท้า
อ๋อเนี่ยเหรอเออรอยเท้าใครอ่ะ
โอ้ รอยเท้าใครอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
มันเหมือนกับว่ามันมุ่งหน้าไปที่หลังร้าน
พี่ฝนมาดูตรงนี้ดิ
ตรงไหนหรอ
กระจกแตก
เฮ้ยเออใช่ เดี๋ยวนะแสดงว่าร้านนี้มันจะต้องมีอะไรทำแม่งทำแม่งแล้วล่ะ
พี่เอกว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นในร้านแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยเราเข้าไปดูกันดีกว่า
ไปไปไปสงสัยสงสัย
พี่ฝนร้านเป็นแบบนี้ยังจะเข้าไปดูอีกเหรอเดี๋ยวก็เจออะไรไม่ดีอีกหรอก
โอ้ยมาเร็วดิจอด
เอาหน้าเอาหน้านิดนึงจอร์ด
หืมนี่ไงนี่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 
เดี๋ยวถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จอร์ดไม่รับประกันนะเออหน้าเออหน้าเฮ้ยพี่เอก ชักเริ่มไม่ดีแล้วล่ะ
มีคนเอาซอสมาเขียนไว้ด้วยเขาแกล้งเราเล่นหรือเปล่าเขาบอกข้างในเนี่ย มันน่าจะแบบเป็นอันตรายอ่ะแต่เรา อยากเข้าเราอยากเข้า
อันตรายเหรอ
เออยิ่งบอกว่าอันตรายยิ่งอยากเข้า
อุ้ยโอ้โหเสียงประตู
โอ้โหพี่เอกว่ามันอันตรายจริงอ่ะ
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
ใครหัวเราะไม่รู้โอ้โหสูงมาก
พี่ฝนอย่าเข้าไปเลยมันน่ากลัวเอาหน้าจอดเอาหน้านิดนึง
มาเร็วมาเร็ว
มันไม่เป็นไรหรอกมั้ง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ฮึบ ฮึบ
มาแล้วโอ้โหน้ำมาไวแท้
มาแล้ว โห พี่เอกดูนี่ดินั่นมันน้ำอะไรอะ
อันนี้พี่เอกว่าน่าจะเป็นแบบ ท่อจากห้องน้ำเปล่ามันรั่วหรือเปล่า
ท่อมันรั่วหรือเปล่า แต่ว่าเพื่อนเราเข้าไปไม่เป็นไรนะ
อืมหลบ หลบดีกว่าเผื่อเหม็น
เฮ้ยมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอนเลยอะ
เอ้ยตรงนี้มีทางลงด้วยแหละ
ทางลงเหรอ
ใช่นี่ไงนี่ไงพี่เอกลงแล้วนะ
ลงไปเลยนะ ฮึบ
ปิ้ว
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เขาหัวเราะอะไรของเขาตลอดพี่ฝน
มันมีเสียงหัวเราะแปลกๆ
ทางมันขาดอ่ะ เรากดตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ทางขาดเหรอเอาแล้วเพื่อนเราไปไหนแล้ววะ
อ้าว เพื่อนเขากระโดดไปข้างๆไง เขาไม่ได้เปิด
พี่เอกเปิดไปยังอะ
พี่เอกเปิดให้แล้วพี่ฝนเปิดยังอ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว นี่ไง ฮึบ
แล้วน้ำกระโดดมาได้ยังไงโดดขึ้นขอบมา
มาแล้วทุกคน
มาเร็วมาเร็วหุย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
หลอนมากตรงนี้พี่เอกว่ามันมืดเกินไปแล้ว
มันคืออะไรอะ
เขาเขียนไว้ว่าไงอ่ะวิ่ง
ให้วิ่งเหรอ
วิ่งเพื่อชีวิตใช่ไหม
พี่ฝน กลับบ้านเถอะเอาหน้าจอร์ดเราเข้ามาข้างในแล้วเฮ้ยเอาอีกแล้วพี่เอกอย่างนี้เสียงไม่ค่อยดีแล้วล่ะ เราต้องวิ่งเอานับ ต้องวิ่งเหรอ
เราควรต้องเพ่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยพี่เอกโอ้ my god เฮ้ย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 
อะไรอ่ะเฮ้ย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 มาจากไหนเนี่ยโอ้
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย อะไรอะ มันคืออะไร
พี่
What
เอกว่ามันเป็นตุ๊กตาหน้าร้านอ่ะ
What ตุ๊กตาอะไรตุ๊กตาแมคโดนัลล์เหรอ
เฮ้ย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 
อะไรเปียกหนีอะไร
มันโผล่มาข้างหลัง
โผล่มาข้างหลังเหรอเดี๋ยวพี่ฝนไปก่อนดีกว่าไปแล้วไปแล้วทุกคนโอ้โห
มัน
ไปแล้วทุกคนไปแล้วทางไหนเนี่ยทางไหนอุ้ยไม่มีทางออกมันไม่มีทางออกมันไม่มีทางออก
โอ้ พี่เอกกำลังส่องอยู่จะวิ่งไปทางซ้ายด้วยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วอ่ะมันมาได้ไงอ่ะ
พี่ฝนคราวนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ
โอ้
เอาหน้าจอดอีกนิดเดียว ฮึบ
เอาละพี่เอกต้องวิ่งแล้วไปทางนี้ดีกว่า
ต้องรีบวิ่ง คราวนี้เราน่าจะรอดแล้วล่ะ
ไปแล้วไปแล้ว ชิดซ้ายชิดซ้าย
เฮ้ยมันนี่ไงเจอแล้ว
ชิดซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เจอแล้วเฮ้ยพี่เอก พี่ฝนตกลงมาในรู
ไปแล้ว โอ้ยตกลงไปได้รู้เหมือนกัน
อุ้ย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 ต้องรีบไปต้องรีบไปแล้ว
โอ้รอดพอดีเลย โอ้รอดพอดีเลยอะ
ต้องรีบไปแล้วเพื่อน
รีบไปกันดีกว่า หูทางน่ากลัวมากพี่ฝน
โอ้ทางมันคดเคี้ยวมากเลยอะต้องรีบไปโอ้ my god
โอ้ น่ากลัวสุดๆ
เฮ้ยเอาไงดีอะเมื่อกี้มันคือไอ้เจ้าตัวอะไรก็ไม่รู้
เป็นตัวแบบตัวแมคโดนัลล์ข้างหน้านั่นไง
พี่เอกทำไมพามาแต่ละที่นี่ลำบากลำบนจัง
ปกติมันก็ดีๆอยู่แหละแต่ว่าคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะ
โอ้ my god
มาเร็ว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 
เดี๋ยวให้เราวิ่งไปตามท่อเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยทำไมเพื่อนเราเอาลูกชิ้นมีดบอล
โอ้ย
อยู่บนหัวกันเต็มเลยอุ้ย
เฮ้ยพี่เอก อันนี้มันมีเลเซอร์
ต้องกระโดดหลบดีๆนี่กระโดดหลบดีๆอย่างนี้นี่นี่ดูนี่ดูสเต็ปจุกของพี่เอก
ปึ๊บ
นี่ปั๊บ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันสูงนะ
ปั๊บเรียบร้อย โดดดิโดดโดดโอ้โหตัวแตก
ไปแล้วโอ้ my god นึกว่าจะไม่ผ่าน
เพื่ อนตัวแตกมาเร็วเอ้ยหล่น
เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
พี่ฝนเอาแล้วมันมีอะไรอีกแล้ว
มันคืออะไรอะ
มันมีอะไรขึ้นมาอีกแล้ว
มันมีอะไรอะ
พี่เอกว่าต้องไปทางนี้แหละต้องไปทางนี้แหละมันมีบอก
ต้องให้เรากระโดดขึ้นไปบนลังไม้เนี้ยเหรอ
เฮ้ยแล้วพี่เอกก็ได้การ์ดมาแหละอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามมามันตามมา
เฮ้ยพี่ฝนได้การ์ดมาเหมือนกัน เฮ้ยโอ้โหพี่เอกเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาตามมาโดดลงไปเร็วฟู
นี่ไง
ตาย
พี่เอกพี่ฝนเจอไอ้เจ้าโรนัลเนี่ย
ใช่เขาคอยตามเรา
เนี่ยอยู่ดิ ดูดิ ดูดิ ตาลุกวาวเลยอะ
พี่ฝนโดดลงมาแล้วมันเป็นรู
เป็นรูเหรอโอเคไปพี่ฝนวิ่งเร็วๆเข้าวิ่งตามลูกศรไปโอเคจอดไปแล้วอึ๊บ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ เอกรออยู่มาแล้วนี่ไงโอ้โหหล่นลงมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหนื่อยมากเลยอะ
โหเกือบไป
เดี๋ยวนะพวกเราอยู่ในท่อระบายน้ำเหรอ
ใช่เราอยู่ในท่อระบายน้ำต้องไปทางนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ฮึบ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ โห
มาเร็วพี่เอก
น้ำแรงมาก
ให้เรากระโดดไปบนทิชชู่
ๆไป
ท่อระบายน้ำอันนี้มันน่าจะเป็นน้ำอะไรแปลกๆนะพี่เอก
น้ำอีโคไลพี่ฝนเปล่า
มันเขียวมากเลยอะ
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นพี่ฝนเราต้องไปตรงลิฟต์นู่น
ลิฟต์ไหน
นู่นลิฟต์ทางซ้ายนี่ไง
ลิฟต์หน้าเหรอ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
นอกจากจะไม่ได้กินแล้วเราจะต้องหนีตายอีกเหรอเนี่ย
โห
โอ้โอ้ไม่นะเฮ้ย
มา
พี่เอกอย่างนี้พวกเราจะรอดชีวิตกลับไปหาพ่อกับแม่หรือเปล่าอะ
รอดรอดรอดเรารอดทุกรอบอ่ะ
พี่ฝนอย่าพูดเยอะรีบไปเร็วเพื่อนคอย
<laughs> มาเร็วมาเร็วอึ๊บ
ฮึบ โอ้
อึ๊บโอ้ย
โหโอ้ยโหนิดเดียว
โอ้โห
โอ้โห
ตัวขาดเลย
นิดเดียวเลยอะ
โหเล่นมากไปหน่อย
เฮ้ยโอ้โหท่อนี้มันเล็กมากทุกคนเดี๋ยวนะ พี่เอกท่อมันเล็กจัด
เดี๋ยวพี่กำลังมา
พี่หัวจอดตาลายไปหมดแล้วจอดแกหลับตาไปเลยเดี๋ยวฉันวิ่งเอง
ท่อเนี้ยนะ
ฮึบ ถึงแล้วโอ้ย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 ่
ก็ไม เล็กเท่าไหร่นะพี่ฝนพอไปได้อยู่
พอมาได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
ระวังให้ดีพี่เอกแล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนอะ
พี่เอกไม่ได้เอามาด้วยดี
รออย่างนี้
ก็มา เรามาข้ามเมืองอ่ะพี่เอกก็เลยไม่เอามา
จริงเหรอแล้วอย่างนี้ปุ๊กปิ๊กอยู่กับใครอะ
พี่เอกก็ปล่อยไว้ที่บ้านแหละมาแป๊บเดียว
มาเร็ว พี่เอกขึ้นลิฟต์
ขึ้นมาละ
ลิฟต์มันจะพาพวกเราไปไหนเนี่ย
ขึ้นหรือลงยังไม่รู้เลยเนี่ย
ว่าแต่หมวกอันนี้ก็น่ากินเหมือนกันนะเฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยลิฟต์พังลิฟต์พังโอ้โอ้ยโดนทับโหทับหัว
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลิฟต์มันตกลงมา
แสดงว่าเราหล่นนั่นไงนั่นน่ะดีนะหล่นไม่สูงมากพี่ฝน
โอ้ โอ้ น่ากลัวมากเลยอะ
ไปนี้กันไปนี้กัน
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยมีรอยเท้าอีกแล้ว
มันมีรอยเท้าอันนี้
ดนตรี <laughs> ดนตรีมันน่ากลัวดีนะ มาไปกันไปกัน
มันมีเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถด้วยเฮ้ยพี่เอกมันมีอุโมงค์ที่เราจะต้องกระโดดลงไปอ่ะ
ยิ้ว
ฮึบ เฮ้ยโอ้ยเสียงอีกนี้อีกแล้ว
ฮือฮาฮือฮาอยู่ตลอดเวลาเลย ไปทางนี้กันไปทางนี้กัน
เดี๋ยวนะ พี่เอกที่นี่เราอยู่ในถ้ำเหรอ
พี่เอกว่ามันจะเป็นแบบ ท่อระบายน้ำใต้ดินมันก็ไม่น่าลึกขนาดนี้นะ
มั่นใจเหรอว่าเราอยู่ในร้านแมคโดนัลล์อ่ะ
นี่เราแบบ ใครมาขุดไว้เนี่ย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหพี่ฝนกลัว
มาเร็ว
กลัว
โดดมาดิ
ฮึบ
ไป
ทางไหนต่อ
นี่ทางนี้ทางนี้
พี่ฝนจอร์จชักเริ่มหายใจไม่ออกแล้วว่ะจอร์จกลัวเอาหน่าจอร์จแกหลับตาไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ฝนพาแกออกไปเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮึบ อุ้ยอุ้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวนะ นี่มันในท่อระบายน้ำ ซึ่งมันอยู่ใต้ดินจริงๆด้วยดูดิ
เดี๋ยวแล้วตรงนี้เราจะกระโดดยังไงเนี่ย
โห มันสูงมากทุกคน
ฮึบโอ้โหถึงพอดีพี่ฝนเฉียดมาก
อุ้ย ฮึบ เออหือนิดเดียวฮึบ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ฮึบอือหือ
โอเค
นี่เราจะต้องขึ้นลิฟต์ไปอีกเหรอ
เฮ้ย ใช่เราต้องขึ้นลิฟต์ออกไปจากที่นี่ต้องขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ลิฟต์อันไหนอะลิฟต์ตัวเนี้ยนะ
นี่ ตัวนี้แหละ
เฮ้ยเพื่อนเราไปแล้วอะ
ตัวน่ากลัวน่ากลัวนี่แหละ
ดูดิเพื่อนเราขึ้นไปแล้ว
พี่เอกขึ้นแล้วนะ
ไปไปไป ฮึบ เฮ้ยพี่เอกขึ้นไปได้ไงอะลอยขึ้นไปเฉย
ไม่รู้
ลอย
แสดงว่า มันไปกันคนละชั้นเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมมันมืดเฮ้ยโห
เฮ้ย พี่ฝนพี่เอกกลับมาอยู่ที่ร้านแล้วอ่ะ
แสดงว่าเราขึ้นมาจาก ใต้ดินแล้วก็ขึ้นมาบนร้านอันนี้ดิ
ใช่เขาคงจะขุดลงไปเพื่อแบบทิ้งของอะไรอย่างเงี้ย
นี่อะไรอ่ะห้องน้ำเหรอ
เรามาอยู่ในห้องน้ำเหรอ
เฮ้ยเอาอีกแล้วเสียงนี้อีกแล้ว
เปิดทีไรเสียวทุกที
เฮ้ยตกใจเฮ้ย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 
เฮ้ย
โหตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยดูดิ
อะไรอ่ะมันทำไมมาอยู่ในนี้ได้อ่ะ
โอ้ นี่มันไอ้เจ้าตัวตลกเอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่เอกอันนี้มันกระจกเงาหรือว่ามันเป็นอีกห้องนึงอะ
เดี๋ยวพี่เอกขอดูก่อนในนี้ไม่มีนะน่าจะเป็นกระจกหลอกของอีกห้องนึงหรือเปล่า
มีไหม กระจกหลอกเหรอกระจกหลอกหรือมันหลอกเราพี่เอกไปกันเถอะรีบไปเถอะ
ใช่ ไปเถอะไปเถอะไปทางนี้ดีกว่า
เร็ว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 ทางไหนเนี่ย
เฮ้ย
นี่เหรอ
นี่ไง
โอ้ my god นี่อะไรอะกับดัก
เฮ้ย มี คนมาติดอยู่ก่อนเราด้วยอ่ะ
อ้า โอ้โหพี่เอกพี่ฝนเฉียวไปนิดเดียวอะ
นี่ไงมีคนมาติดอยู่ก่อนเราด้วยอ่ะ
ดูดิ
ฮึบฮึบมาแล้วมาแล้ว
โอ้ เอาอีกแล้ว
พี่ฝนใจเย็นเย็น
เอาอีกแล้วอะ
ใจเย็นนะพี่ฝน
อุ้ย
โอ้น่ากลัวมากน่ากลัวมากไปทีละอันไปทีละอันใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทีละอันทีละอันนะ
นี่พี่เอกยืนรออยู่ทีละอันทีละอัน
โห อุ้ยทำไมโดนอีกแล้ววะ
ใจเย็นๆดิพี่ฝนใจเย็นพี่ฝนวิ่งกระโดดอ่ะพี่ชอบ
พี่ฝนไม่ได้กระโดดเลยพี่เอกพี่ฝนแบบเดินไปเฉยๆ เดี๋ยวก่อน
มาเดี๋ยวพี่เอกไปรอข้างหน้านะ
พี่ฝนอาจจะตัวสูงเกินไป นี่ไงไปได้แล้ว
ถ้าวิ่งพี่ฝนคือการกระโดดเปล่าแบบกระโดดด็อกแดกด็อกแดกอะไรเงี้ย
มาได้แล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง ได้แล้วได้แล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มาเร็วมาเร็ว
ได้แล้วได้แล้วโอเคอีกอันเดียวโอ้โห โอ้โห
ไม่ต้องรีบดิพี่ฝนรีบอ่ะ
โอ้โห โอ้โหไปแล้วโอ้ยโอ้ยค่อยชั่วโอ้โหค่อยชั่วหน่อยโอ้ยข้างหน้ามีอีกเหรอ
ใช่โอ้โหนี่
แต่ว่าอันนี้ถ้าเราไปเหยียบปุ๊บเราตายแน่นอนเลยอะ
เดี๋ยวพี่เอกลองดูนะ เฮ้ยโอ้โอ้
นั่นไง นั่นไงถ้าเราโดนในปุ่มเราจะตายพี่เอกเราต้องห้ามโดนพี่ฝนมาแล้วโอ้ยค่อยชั่ว
ตกลงห้ามโดนปุ่มเหรอ
โอ้ ใช่ห้ามโดนปุ่ม แล้ว
อ๋อห้ามโดนปุ่มนะ
ใช่ใช่มาเร็วทุกคน
โหน่ากลัวมากพี่ฝนข้างบนมันเป็นเลื่อย
มันเป็นโอ้โหใบเลื่อย
อ๋อมันหยุดได้มันหยุดได้ มันหยุดเป็นพักๆมาเร็วมาเร็ว
โอ้มันสูงอ่ะ มันสูงมาก
มันหยุดเป็นพัก
มันสูงมากจริงๆดูดิใบเลื่อยอย่างนี้ต้องแบบต้องคอยจับจังหวะ
ๆโอ้ น้ำเกือบโดนเฉือนแน่
พี่ฝนรีบขึ้นไปเร็วอีกชั้นเดียวเราก็จะสามารถผ่านได้แล้วโอ้โหโอ้โห
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา ออกมากันดีกว่าเฮ้ยพี่ฝนห้องเชือด
โอ้ อะไรเนี่ย
ห้องเชือดห้องเชือด
เดี๋ยวพี่เอก ในเตานี้มันมีเฟรนช์ฟรายขึ้นลาด้วยอะ
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกเจอของ
เจออะไร
พี่เอกเจอกุญแจ
เฮ้ยพี่ฝนก็เจอกุญแจ
ไปเอาไปไขที่ไหนได้เนี่ยอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยหยิบกุญแจมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตรงนี้มีประตูแหละเราต้องไขนี่ไงไขแล้ว
แสดงว่าในห้องนี้มันน่าจะเป็นห้องสำหรับทำอาหารอะ
โหดูดิ
แล้วที่นี่มันคือที่ไหนอะ
พี่เอกเจอแม็กอะ ไอตัวตลกแม็กวางกับดักไว้เต็มเลย
วางกับดักเพียบเลย
ระวังเหยียบ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อุ้ยถ้าเราโดนแบบชึบเดียวแล้วก็ไม่เหลือแน่เลยอะต้องกลายเป็นเหมือนกับโอ้โหเนื้อโดนสับ
ไป เดี๋ยวนะเราอ
เฮ้ย
อกมาอยู่ตรงไหนเนี่ย
ทำไมมันมีลาวา
โหนี่เรามาแบบ ลงมาใต้เมืองหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
ทำไมมันมีลาวามีแมกมาไหลผ่านโอ้โหที่ตกลงไปนี่ตายไม่เหลือ
พี่ก็ คือเราจะมาซื้อแมคโดนัลล์เราไม่ได้มากินแมกมา
โอ้ my god โหดูดิ
ไปดีกว่า
ไหลแบบไหลเร็วมากเลยอะ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
นี่ถ้ามาถึงชั้นแมกมานี่แสดงว่ามันจะต้องสูงมากแน่เลยอะพี่เอกไปไหน
เฮ้ย โอ้ย พี่เอกโดนลมพัดตาย
ไปไหนเนี่ย
พี่เอกหนีขึ้นมาข้างบนแล้วโดนลมพัด
โอ้นี่ไงมันมีกระแสลมอยู่ตรงนี้ เราจะต้องกระโดดไปพี่เอก
ต้องกระโดดฝ่าพัดลม
ใช่กระโดดฝ่าไป
โอ้ย
โอ้ยเสียงพัดลมดังมาก ฮึบ
กระโดดฝ่าพัดลม
ฮึบ
กระโดดกระโดด
โอ้ยโอ้ยมาแล้ว
โอ้เกือบไป
นี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้ my god
เฮ้ยมี
โอ้ my god
ลาวามันไหลผ่านทางเดินด้วยพี่ฝนระวังนะ
ลาวาไหลผ่านทางเดินเหรอ
ใช่ นี่แต่ว่ามันเป็นจุดๆไปเราสามารถหลบได้ โอ้
โหลาวาเป็นก้อนเลยอะ
ระวังนะลาวาที่นี่เป็นสี่เหลี่ยมด้วย
มาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แสดงว่าห้องนี้มันจะต้องเป็นห้องที่แบบควบคุมกลไกภายในร้านแน่เลยอ่ะมันมีฟันเฟืองแน่พี่เอกดูดิ
ไปทางนี้กัน โอ้ท่อเล็กมากระวังนะ ดูลาวาไหลอยู่ข้างล่างเต็มเลยอะ
โอ้ยถ้าหล่นไปนี่ถึงกับไหม้อ่ะ
เราน่าจะต้องมองเท่ง
มาแล้วทุกคนโอเค
มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปกันไปกัน อะไรเนี่ยหู ท่อสูงมากพี่ฝนเปียกไปก่อนนะ
นี่มันท่อระบายน้ำเหรอ
เราน่าจะขึ้นข้างบนได้แล้วแหละ
แสดงว่าตรงนี้มันจะต้องเป็นทางที่สำหรับขึ้นไปบนถนนใช่ไหม
โอ้นี่ไงขึ้นมาเร็ว
ฮึบเฮ้ยนี่ไงขึ้นมาแล้ว
เราน่าจะอยู่แบบซอยหลังร้านนั่นไงใช่ไหม
ไม่รู้ดิลองกระโดดดูดิ
แต่ตอนนี้เขาบอกว่ามันมีแบบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ
spider web อยู่อะเป็นใยแมงมุม
นี่ไง มีแมงมุมอ่ะ เนี่ยดูดิหูตัวใหญ่มาก
โดดข้ามกันดีกว่าไป
โอ้ ฮึบ
น
โอ้ยี่โอ้ยพี่เอก
ก็มีอีกตัวเอ้า
แมงมุม
แมงมุมมีพิษ
มีพิษ โอ้โหถึงขนาดถอดผมได้เลยอะ
แล้วจอร์จเป็นไงมั่งน่ะ
จอร์จก็โดนเหมือนกันนะดิฮึบมาแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อุ้ยพี่เอกท้องฟ้าข้างนอกนี่มันน่ากลัวมากเลยอะมาแต่ละทีนี่แบบน่ากลัวจัดแต่ละร้านที่พี่เอกเลือกมาเนี่ยนะ
พี่เอกก็ไม่รู้เนี่ยพี่ฝนตอนนี้เราอยู่หน้าร้านเนี่ยพี่ฝนไปไหนแล้วอะ
อยู่นี่ไง
ว้ายเฮ้ยมันตามมา
อะไรอะพี่เอกเจออะไร
มันตามมา มันตามมาข้างหลังมันตามมาข้างหลังช่วยด้วยโอ
ทุกคน เป็นอะไร
้
ทุกคนเจออะไรกันเหรอ
โห พี่ฝนต้องเดินไป
เราไม่เข้าไปได้ไหมอ่ะโอ้นี่ไงหน้าร้าน
ใช่เราอยู่หน้าร้านแต่ถ้าเราไม่เข้าไปเราจะ
นี่ไง
ไม่จบไง
หน้าร้านดินเนอร์
ใช่
เดี๋ยวพี่เอกดูดิหน้าร้านดินเนอร์จริงๆแล้วมันก็เป็นร้านที่ดีนะ
ใช่ มันเคยเป็นร้านที่ดีไง
แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
พี่ฝนดูดูดิควันขึ้นจากปล่องควันข้างหลัง
ควันขึ้นเยอะมากเลยอ่ะแสดงว่าในนี้มันจะต้องมีคนอยู่แต่ว่าคนเกิดบ้าคลั่งไอ้เจ้าแมคโดนัลล์อ่ะบ้าคลั่งแน่นอนเลยอ่ะ
เราต้องวิ่งออกไป
อย่างนี้เราจะผ่านได้หรือเปล่าเมื่อกี้ไปเจออะไรมาหรอ
โอ้โหวิ่งไปเลยเจอทันที
จริงอ่ะ
ไป ไปแล้วนะ
ร้านน่านั่งมาก
ไปแล้ว
ไปก่อนนะทุกคนฉันลาก่อนกลับบ้านแล้วล่ะ
ไปแล้วโอ้โห โอ้โอ้โอ้หลบหลบจุกหลบ
ไปแล้วโอ้โหนี่ไงเส้นทางดำมืด
จุกหลบ
เส้นทางดำมืด
จุกหลบ จุกหลบ
พี่ฝนจอนมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เปียกมาแล้วเปียกมาแล้ว
มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ
โอ้โหรอดพอดี
มาแล้วพี่ฝนไปแล้วโอ้โหมาแล้วแมคโดนัลล์มาแล้วแมคโดนัลล์มาแล้วมาแล้ววิ่งตามมาแล้ววิ่งตามมาแล้ววิ่งตามมาแล้วโอ้ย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 เอาแล้วมันไปไหนแล้วอะ
โอ้ โอ้ยรอดพอดี เขาคงออกมาตรงนี้ไม่ได้แหละน่าจะเป็นเขตกักกัน
ไปไหนแล้วอะ
เขากลับไปแล้วเขากลับไปไล่จับคนอื่นแน่เลยอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอเดี๋ยวพอเราออกมาจากตรงนี้พอเราผ่านไปปุ๊บใช่ไหม
เออ
มันสว่างทันทีเลยอะ
ใช่เขาคงไม่มาแล้วแหละ
แสดงว่ามันต้องเป็นเวทมนต์อะไรบางอย่างแน่นอนเลยอะทุกคน
เพียงว่าเขาไปไล่จับคนอื่น
เอายังไงดีอะตอนนี้เราจะต้องกลับ Brookhaven แล้วนะ
เออมาไป เอารถก่อนดีกว่าไป
ไปเอารถกันก่อนดีกว่าไปทุกคน
โอเคไปเลย
โอ้โหพี่เอกกว่าจะเอาตัวรอดออกมาได้เหงื่อหยดไปหลายหยดเลยนะ
เอาใครจะไปรู้เรา
วันหลังอะไม่ต้องพามาที่มอนี้แล้วนะไม่ได้กินสักทีหนึ่ง
เฮ้อครั้งที่แล้วแค่อะไรอย่างเดียวแค่นั้นเอง
กลับบ้านเถอะ
โอ้ไปขึ้นรถมา
ไม่ไหวเลยจริงๆนะเนี่ย แล้วรถอยู่ไหนล่ะ
ทางนี้ไงมา
โอ้ยไม่ได้กินสักรอบหนึ่งโอ้ยหิวจังเลยหิวจังเลย
เอาขึ้นรถแล้วเดี๋ยวต้องไปต่างเมืองอีกขับรถช้าด้วย
พาพี่ฝนกลับไปส่งบ้านเลยนะ
เออไป
กลับไปทำกับข้าวกินที่บ้านดีกว่าพวกเรา
โอ้ไม่น่าเลย
<laughs>
มาแต่ละทีมีแต่เรื่องวู้
เอาช้อนอีก